ว่าฟังมุมมองของอาจารย์ใสๆเราได้เห็นนะครับว่าประเทศไม่ตัน ประเทศไม่ตีบตัน
ครับ
พี่หมอครับ การปลุกเร้าอารมณ์แห่งความเกลียดชังเนี่ยเอ่ออยากให้เล่าหน่อยว่าในสังคมมันมีมาโดยตลอดในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ตั้งแต่ยุคคนเดือนตุลา ผมจำได้นะครับ ผมเป็นข้อต่อในช่วงที่พี่ๆกลับมา ยังต้องไปเก็บปืนกับพลเอกบัญชรกันนะฮะ
ครับผม
อืมอยากให้เล่าสักนิด
เอ่อผมขออนุญาตเล่าในส่วนประสบการณ์ที่ผมประสบมาได้สมัยที่ผมยังเป็นเยาวชนเหมือนพรรคก้าวไกลสมัยนั้นนะฮะ
อ่า
เริ่มต่อสู้กับรัฐบาลตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี นะฮะในการที่เป็นนักศึกษาจุฬาปีแรกอย่างเงี้ยฮะ ผมขอเล่าว่า สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นตอนนี้ในการนำเสนอแนวทางของพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่ผมจะต้องใช้คำว่าโค่นล้มสถาบัน
ครับ
การ เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันแยกเป็นสามระดับนะมีหนึ่งก็เรียกว่าแก้ไขจริงๆสองเนี่ยเรียกว่า ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง แต่มันมีขั้นที่สามเรียกว่าโค่นล้มสถาบัน
ครับ
ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดในหนังสือพอร์เตรของคุณธนาธรที่แสดงไว้ การแถลงของพรรคก้าวไกลการยื่นญัตติพรบแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองเข้าสภาในสมัยที่คุณชวนคุณสุชาติไม่รับ ไปอ่านดูให้ดีสามารถบอกได้ว่าอันนี้คือโค่นล้มสถาบันจึงมีคนจึงมีคนไปฟ้องพรรคก้าวไกลโดยทนายของหลวงปู่พุทธอิสระ
เอ้ย อืม อืม
ซึ่งนี้สอดคล้องกับความคิดผมนะว่ามันถึงขั้นโค่นล้มสถาบันถ้าท่านไปอ่านในรายละเอียดนะฮะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสวันหลังเรามาพูดเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
ผมผมจำได้พี่หมอว่าพี่สนธิเคยพูดถึง
เอา เอาฮะ
การไต่ระดับทางความคิดของคนเหล่านี้มาเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับผม อ่ะ
อืม
ต่อมานะฮะ ไม่ใช่แต่เรื่องนี้เรื่องของความคิดที่จะไปแก้หมวดหนึ่ง ในรัฐธรรมนูญประเทศไทยแบ่งแยกไม่ได้เป็นรัฐเดียว
ครับ
ว่าเอ้ยมันต้องมีการ แบ่งแยกดินแดงออกไปหรือเรื่องอื่นหลายๆเรื่อง มันเป็นความคิดที่สมัยก่อนสังคมสมัยก่อน สมัยฝ่ายซ้ายนะฮะเราเรียกว่า ลัทธิซ้ายจัดก็คือหัวรุนแรง
ครับ
ซึ่งไม่ใช่เกิดในเมืองไทยอย่างเดียวครับ ผมขอย้อนนะฮะสมัยที่ผมเป็นหนุ่มๆที่ว่าเนี่ยประเทศจีนครับ หลังจากที่เหมาเจ๋อตง ชนะเจียงไคเชกยึดประเทศมาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์จีนได้แล้ว
ในในวันนั้นในประเทศจีนนะครับในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
กองทัพแดง
ครับ
ยึดประเทศจีนณเวลานั้น
อ่าสามารถชนะได้ ปรากฏว่าหลังจากชนะแล้วการบริหารประเทศตอนนั้นขาดบทเรียนครับ ปรากฏว่าภรรยาของเหมาเจ๋อตงซึ่งเป็นหนึ่งในกรมการเมืองกับอีกสามคนเขาเรียกว่า Gang of Four
อืม
แก๊งสี่คน ดำเนินการปฏิวัติวัฒนธรรมของประเทศจีนคือแนวทางซ้ายจัดแบบนี้นะครับ นักศึกษาปัญญาชนคนมีฐานะต้องส่งเขาไปอยู่ชน ชนบท ไปใช้แรงงาน
ครับ
ต้องโค่นโค่นล้มศาสนาต้องโค่นล้มนายทุน
อืม
ปรากฏว่าประเทศ
พระพุทธพระพุทธรูปก็ถูกทำลาย
ครับ
โรงงิ้วโรงอุปรากรก็ถูกทำลายในชนบทครับอืมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ผลคือยังไงฮะประเทศจีนแทนที่เป็นคอมมิวนิสต์ชนะบ้านเมืองจะดีขึ้นดีขึ้น
อืม
กับสุดแม้กระทั่งเติ้งเสี่ยวผิงสีจิ้นผิงเนี่ยแทบเอาชีวิตจะไม่รอด
ครับ
นี่คือแนวทางซ้ายจัดของประเทศจีนเป็นอยู่หลายปีมากนะครับกว่า
อืม เกือบทศวรรษ
จะทั้ง เหมาเจ๋อตงเสียชีวิต
ครับ
เติ้งเสี่ยวผิงจึงสามารถดึงดึงกลับมาได้ กลายเป็นสังคมนิยมแบบใหม่
อืม
ของประเทศจีนจึงได้ทำให้ประเทศจีนก้าวหน้าถึงทุกวันนี้นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองในสมัยที่ผมเห็นนะครับก็คือประเทศกัมพูชา
อืม
พลพตผู้นำเขมรแดงสามารถยึดประเทศเขมรมาเป็นเขมรมาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ได้ แล้วก็ไม่มีบทเรียนเหมือนกัน ก็มีความคิดอย่างนั้นครับคือเอาชาวไร่ บังคับให้นักศึกษาปัญญาชนเพราะรับความคิดมาจากจีน
อืม
บังคับให้ลงไร่ลงไปเป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่ฆ่าคนกัมพูชาเป็นล้านครับ
อืม
นี่คือประเทศที่สอง
อืมในกัมพูชาในยุคนั้น
ในในกัมพูชาในยุคนั้น
ในยุคของพลพตหลังจากได้อำนาจมาก็ไปติดอาวุธให้ชาวนาในชนบทเข้ายึดกรุงพนมเปญ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ทำให้มานึกถึงประเทศไทยตอนนี้ภายใต้กระแสของพรรคก้าวไกล มันไม่ถึงรุนแรงเหมือนกับสองตัวอย่างที่พูดมาแต่มันไปในทิศทางเดียวกันครับ
อืม
เริ่มจะมาโค่นล้มโค่นล้มโค่นล้มสถาบัน
อืม
ผมเนี่ยสมัยเป็นคอมมิวนิสต์ก็คิดโค่นล้มสถาบันเหมือนกันแต่พอชีวิตเรามากขึ้นเราได้มาศึกษาละเอียดขึ้นถึงว่าสถาบันเนี่ยประเทศไทยรอดเพราะเพราะเพราะสถาบัน
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ความคิดของคนที่เป็นด้อมส้มเขาไม่เข้าใจเขาก็ไปตามนั้นจะต้องมาโค่นล้มสถาบันเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้นะครับมันเป็นความคิดซ้ายจัดซึ่งถ้า ไปเป็นรัฐบาลจริงนะฮะจะเกิดผลเสียต่อประเทศ
มะภาษา ภาษาภาษาคนใกล้วัดเขาบอกว่าเณรผู้บวชเรียนไม่นานนี่คิดจะโค่นเจ้าอาวาส
อ่าก็อาจจะอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่จะจะเป็นห่วง
ศีลยังพร่องกัน
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดพรรคก้าวไกลคิดได้
ครับ
เขาอาจจะเติบโตขึ้นมาอีกได้
อืม
ถ้าคิดได้นะฮะลดแนวทางที่รุนแรงเกินไป ศึกษาสังคมไทยจากประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงว่า รากเหง้าของประเทศไทยเป็นยังไง นโยบายต่างประเทศที่จะไปพึ่งพาอเมริกาอย่างเงี้ยมันไม่ถูก มันต้องเป็น Thailand First
ครับ
ผลประโยชน์ทุกอย่างต้องเป็นประเทศไทย เราต้องอยู่กลางระหว่างจีน ระหว่างรัสเซีย ระหว่างอเมริกา ระหว่างยุโรป อย่างเงี้ยประเทศถึงจะเดินหน้าต่อไปได้
ครับ
แต่อันนี้เราก็ต้องคอยดูเกมต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเพียงบทเรียนที่เห็น แล้วเป็นห่วงพรรคก้าวไกล
ผมผมคิดว่าบทวิเคราะห์วันนี้ของพี่หมอจากผู้มีประสบการณ์ในชีวิตอย่างมากมาย พี่หมอครับ มาถึงกาลเวลาณวันนี้แล้วทำไมยังมีความคิดสุดโต่งเอาไม้ไผ่ไปกระทุ้งหลังคาให้ทะลุเพื่อจะทำกันไปเพื่อสิ่งใด ทั้งๆที่เขาเตือนกันว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่การสร้างสรรค์
คือแบบนี้นะฮะ ความคิดของคนซึ่งเผอิญว่าเขาสามารถก้าวมาเป็นผู้นำของพรรคก้าวไกลอนาคตใหม่ได้ เขามีพลังพอสมควร แล้วอาจจะรับการหนุนจากตรงไหนบ้าง เราไม่ทราบ เราไม่ยืนยัน
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าประสบผลสำเร็จในการปลุกระดมให้คนคิดตามเห็นด้วย
อืม
นะฮะ เลยเกิดปัญหาขึ้น
ภายใต้เครื่องมือใหม่
ครับก็ท่านเรียกศัพท์ฝ่ายซ้ายสมัยก่อนเราเรียกว่าลัทธิซ้ายจัด
ของเอ ไอ
ก็คือ
อ๋อ
ลัทธิหัวรุนแรง
ครับสุดโต่ง
ใช่ลัทธิสุดโต่ง ซึ่งผู้นำเขาคิดแบบนี้จริงๆ เขาเขาเห็นว่าสถาบันมีจุดอ่อนจริงๆ นี่คือเป้าหมายถ้าจะเปลี่ยนให้สังคมไทยดีได้ต้องเปลี่ยนตรงนี้
ไปหาผีไปป้ายมา
ถูกต้องฮะ
คือสร้างวาทกรรมเพื่อที่จะยึดโยงผมเห็นในโลกโซเชียล
ใช่ครับ
จนจนคนหนุ่มสาวผู้บางเบาทางปัญญาก็ไม่ค่อยรู้นะครับ ก็ไปคิดเอาปลาใสกันกลางถนน
ใช่ ใช่ ใช่ฮะ แล้วก็ไปมองว่าคนที่คิดต่างเนี่ยเป็นพวกที่มันเต่าล้านปีเป็นไดโนเสาร์
อ่า
แต่นั้นใครที่ไม่เห็นด้วยกับก้าวไกลจะถูกโจมตีทางออนไลน์เละเทะไปเลย อย่างนี้นะฮะ
พวกพี่หมอพวกผมเนี่ยถูกประณามแล้วว่าพวกไดโนเสาร์อนุรักษ์
ครับ ใช่ ใช่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้
เออเออเออ
ครับผม นี่นี่คือ
หยาบไปหน่อย
มันเข้าไปสู่แบบที่พูดมาตอนต้นนะฮะ
อืม
มันเข้าจังหวะพอดีผมยกตัวอย่างนะฮะ สมัยพลังธรรม
ครับ
ท่านจะลองใช้ความซื่อสัตย์
อืม
ใช้ธรรมะในการปลุกระดม กระแสพรรคพลังธรรมกวาดสสหนึ่งเทพเรียบเหลืออยู่คนเดียว คุณ
อ่า
อภิสิทธิ์คนเดียว
จำได้
เห็นไหมฮะ แต่ตอนนั้นมันไม่เกิดบรรยากาศที่ดูแล้วมันน่ากลัว
ครับ
ที่จะนำประเทศไปสู่ตกหลุม
ความขัดแย้งใหญ่
ใช่ครับ
อืม
เห็นไหมฮะ พลังธรรมก็สามารถเข้าร่วมรัฐบาลได้
อืม
แม้ว่าหลายคนในพลังธรรมไม่เห็นด้วยนะ อย่างเงี้ย อันนี้ครับ
สามารถที่จะประคับประคองแจมทางอำนาจนะครับเอาพลังสร้างสรรค์เข้าไปทำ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 การหักพี่หมอครับวิธีคิดเนี่ยการหักเนี่ยการหักด้ามพลาอย่างอย่างแรงกันเนี่ยเอ่อทำไมคิดกันแบบนี้
ครับผม ครับ จะเห็นว่าสสพรรคก้าวไกลเนี่ย
ประสบการณ์
มีแต่เด็กๆทั้งนั้นหนุ่มๆสาวๆทั้งนั้นเลย
อืม
ไม่มีประสบการณ์พอเห็นไหมว่าการที่พิธาเนี่ยตกหล่มเรื่องหุ้นสื่อต่างๆเนี่ยคุณธนาธรก็เป็นตัวอย่างอยู่แล้วรู้ตัวเองถือถือหุ้นที่สงสัยจะเป็นสื่อไอทีวีเงี้ยก็ควรจะปลดออก
หุ้นเดียวก็ต้องปลดออก
อ่าเรื่องของที่ดินอย่างเงี้ยก็จัดการ
ทำ เอ่อทำจดหมายให้มันเสร็จสรรพก่อนลงสมัคร
ใช่ เออมัน
พี่หมอก็ทำพวกผมก็ทุกคนก็ต้องทำกัน
ใช่ครับ
เป็นกติกาพื้นๆ
เป็นการพื้นเห็นไหมฮะก็จะโดนอยู่เรื่อย เพราะอะไร เพราะว่าเขาคิดแบบหนุ่มสาวเออชัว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 
ท้าทาย
อาจจะไม่ได้สนใจไม่คิดว่าจะมีปัญหา
ไม่ได้สนใจ
หรืออาจจะลึกกว่านั้นครับ
อืม
ตั้งใจจะเป็นฝ่ายค้านครั้งนี้เพื่อจะหวังว่าแลนสไลด์ในในคราวหน้า
อืม
มันก็ไม่แน่นะฮะแผนลึกๆเป็นไปได้ครับถ้าใครไปดูสามก๊กนะ
อืม ครับ
มันอาจเป็นหนึ่งในแผนปฏิบัติการว่าครั้งนี้ ก้าวไกลไม่ได้คิดจะเป็นเป็นรัฐบาลก็ได้
ครับ
เป็นฝ่ายค้านครับ
อืม
แต่ต้องทำให้มันคนเห็นก่อนว่า ก้าวไกลถูกกลั่นแกล้งก้าวไกลถูกอำนาจ ล็อก
ถูกอภิสิทธิ์ชนจำกัดพื้นที่
ใช่ถูกต้อง
ถูกอภิสิทธิ์ชนจำกัดเสรีภาพ
ใช่ครับทุกอย่าง
เออ
เพื่อบรรลุแผนในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
แล้วพอเป็นฝ่ายค้านก็ถล่มแหลก
อืม
แล้วถ้าให้ดีอาจจะวางแผนดีกว่านั้นนะครับครั้งนี้ต้องให้ หนึ่งในสามปอขึ้นเป็นนายก เพื่อจะได้มี
ปีศาจใหม่
ปีศาจ
ในการสร้างวัฒกรรม
ใช่
ทำร้ายต่อไปกัน
ใช่ครับ ถ้าอย่างเงี้ยก้าวไกลบรรลุผลก็คราวหน้าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเสียง แต่ถ้า ฝ่าย รัฐบาลเก่ารู้รู้เกมก็อย่าไปเดินเกมเขา หาคนอื่นที่ดีกว่าขึ้นมาได้ไหม
อืม ครับ
อย่างนี้นะฮะ
ครับพี่หมอครับเมื่อสักครู่ฟังสิ่งที่อาจารย์สุรศัยซึ่งเป็นคน คลุกคลีและก็ติดตามเกาะติดการเมืองของก้าวไกลอย่างใกล้ชิดคนหนึ่งนะครับต้องพูดว่าในกลุ่มรุ่นของเขาเนี่ย
ครับผม
เขาบอกกลุ่มแกนนำทางจิตวิญญาณ สามสี่ คนเนี่ยอาจจะต้องถูก วันหนึ่งวันเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยก็อาจจะเจ้าของพรรคนะฮะ อาจจะ อาจจะถูกภายใน ตบกลับให้ไปทำงานในบ้านก็ได้
เอ่ออันนี้เป็นปรากฏการณ์
ความสุดขั้วแบบนี้
เป็นปรากฏการณ์ปกติของพรรคการเมือง ถ้าพรรคก้าวไกลจะยืนต่อไปได้ ถึงแม้คนหนุ่มสาวนะวันนี้อีกสี่ปีหน้าอีกแปดปีหน้าเขาเป็นคนหนุ่มสาวที่มีประสบการณ์แล้ว
อืม
เขาต้องคิดว่าสิ่งใดที่ดีที่สุดต่อบ้านเมือง ข้อมูลที่เขาได้มาเรื่อยๆถึงวันหนึ่งสิ่งที่เขาพูดเขาอาจจะต้องพูดเบาลงละ เพื่อจะเปลี่ยนไปสิ่งที่ดีที่สุดต่อประเทศ เราคาดหวังย่อเป็นอย่างนั้นเพราะพวกเรามันพ้นวัยหนุ่มสาวแล้วอนาคตประเทศต้องฝากไว้ที่คนเหล่านี้ แล้วก็หวังว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น นะฮะแล้วเวลาเกิดเหตุการณ์นี้ต่อให้คนนั้นจะมีอิทธิพลในพรรคยังไงก็แล้วแต่ในสุดต้องไปครับ
อืม
ถ้าเสียงส่วนมาก เขาเห็นด้วยว่าเอ้ยเขาตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย เอาเอาไม่อยู่ผู้มีอำนาจก็ต้องเด้งไป
ครับ
ครับผม
มีมีความพยายามเอาวาทกรรม เอ่อมากล่อมเกลานะครับการเวลาได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปคุณต่อต้านการเวลาไม่ได้แน่นอนเออพยายามขู่กันด้วยการเวลา
ครับผม ไอเนี่ยมันเป็นเกมเก่าเป็นนิยายเก่าเป็นคำพูดเก่าตั้งแต่สมัยพวกผมเป็นเป็นหนุ่มสาวแล้วครับ
นิยาย อาจารย์สวนี
อ่าปีศาจแห่งเวลามั่งอะไรมั่งเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่าฮะ
ปีศาจแห่งเวลา
จะเห็นว่าศัพท์แสงที่ใช้ของผู้นำจิตวิญญาณเขาเนี่ยเป็น
สงครามเย็น
เป็นเป็นศัพท์แสงในสมัยที่พวกผมใช้กัน
อืม
แต่ว่าเขารับความคิดซ้ายจัดในสมัยก่อนอยู่ในสมองเขาจนทุกทุกวันนี้ ในขณะที่คนที่เป็นหนุ่มสาวสมัยก่อน จำนวนประมาณครึ่งหนึ่งได้เปลี่ยนความคิดไปละเห็นเห็นความเป็นจริงของสังคมโลกของสังคมไทย
ครับ
แบบที่คุณสุชัยพูดตะกี้สังคมไทยเป็นสังคมประนีประนอม
อืม
สังคมที่ไม่ใช่เอาซ้ายจัดขวาจัด
ครับ
มันมีการพัฒนามาโดยตลอด
ครับ
เห็นไหมฮะกปสคนมาร่วมเดินขบวนกี่ล้านคน
อืม
พอถึงวันนี้กปสถูกประณาม
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
เห็นไหม
ครับ
มันเปลี่ยนไป
อืม